จังหวัดภูเก็ต นี่ครับทีมงาน นี่ครับบรรยากาศ นี่บรรยากาศการขนย้ายสัมภาระมาฮะ นี่ครับนี่เป็นท่าเรือทั้งหมดมีท่าเรืออยู่หลาย ครับเดี๋ยวเราจะมารอขึ้นเรือตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ที่เรือที่เราจะลงไปนะครับ นี่ครับนี่ก็เดินลงเรืออันนี้ไม่ใช่เรือลำใหญ่นะครับที่เราจะไปคือเรือลำเล็กนะลำสีชมพูเลยครับผู้ชม นี่ครับ
เดี๋ยวต้องมาแล้วเห็นป่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่ก็การขนสัมภาระ
ครับผม
ลงมา เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หนะครับ
ครับ
รู้สึกยังไงครับว่าจะมาขึ้นฝั่งไปทางฝั่งนู้น
ว่ามันจะเหมือนภูธรภาคเจ็ดหรือเปล่าครับ
นี่นี่นี่ครับนี่ครับก่อนจะลงเรือ นี่เราต้อง ค่อยๆข้ามลงกันนะครับนี่ก็ต้องลงด้วยความระมัดระวังนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นเรือที่เป็นเรือส่วนตัวของชาวบ้านที่เราจะต้องข้าม อันนี้ นี่ครับบรรยากาศเรือท่าเรือ
เนื่องจากการถ่ายทำไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เทคนิคในการถ่ายทำนะครับท่านผู้ชมนี่ก็ให้ได้ยินเสียงลมกันชัดๆต้องเรียนบอกท่านผู้ชมอย่างนี้กันนะครับ เกาะรังใหญ่ที่พวกเราจะข้ามไปนี่ก็คืออยู่จังหวัดภูเก็ตหรือทางภาคใต้นี่เองครับ นี่พวกเราก็นั่งรถยนต์กันมาใช้เวลาประมาณสิบสี่ชั่วโมง กว่าจะมาถึงเกาะตรงนี้ได้
พี่เขาเก่งนะยืนขับเรือดูดิยืนขับเรือได้ดูดิ
ไอพี่ก็พูดเลยว่าคุณไหน
อันนี้พี่ขับประจำอยู่ตรงนี้เหรอครับ เนี่ยครับขับยืนขับนะครับ
ถ้าไม่มีตังค์ไม่ได้มา
โอ้ยยาก
แพง
เที่ยวเราเป็นหมื่น
แพง
เวอร์ไป ไปบ้านแฟนผมมันก็บีไม่ถึง
ตอนนี้ก็ ถึงฝั่งแล้วนะครับท่านผู้ชมพวกเราก็กำลังลงฝั่ง
เดี๋ยวเผื่อมีร้านขายข้างบนอ่ะ อุ้ยแพง
นี่ก็เป็นการลงเรือ อันนี้เราต้อง ต้องถอดรองเท้านะครับเพราะว่าถ้าไม่ถอดเนี่ย ยังไงก็ต้องเปียกครับนี่ครับ การ
นอนมุง
การลงจากเรือ
สีสาย
นี่หลังจากคนลงหมดแล้วนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศการขึ้นมาที่เกาะนะครับ แต่ภาพบางส่วนเราไม่สามารถเปิดเผยให้ชมได้ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม การทำงานของพวกเราก็จะมีทั้งกลางวันและทั้งกลางคืน ทีนี้พวกเรามาที่นี่กันประมาณทั้งหมดสี่วันนะครับท่านผู้ชมก็จะวนเวียนกันไปอยู่ประมาณนี้ ทั้งเช้าทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เนี่ยครับมาเช้ากลับดึกก็จะลักษณะประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชม
การมาข้ามฝั่งนะครับท่านผู้ชม
ต้องบอกเลยครับว่าเกาะที่นี่ค่อนข้างจะเป็นการ ส่วนตัวซะส่วนมาก แต่ว่าบรรยากาศจะดีมากๆครับใช้เวลาการเดินทางจากฝั่ง อยู่ที่ประมาณสามสิบนาที เกาะนี้ก็คือเกาะรังใหญ่นะครับท่านผู้ชม อยู่จังหวัดภูเก็ตหรือภาคใต้เรานี่เองครับ ระยะเวลาในการเดินทางก็ขึ้นอยู่กับเรือที่ เรานั่งมาด้วยนะครับ แต่ตอนขามานี่ค่อนข้าง จะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ครับ เพราะเรานั่งเป็นเรือลำเล็กมา แต่ขากลับนี่ ทางพวกเรานี่ก็นั่งเป็นสปีดโบ๊ทเพราะว่ามันดึกแล้วครับ
ซึ่งบรรยากาศ ตอนนี้นี่เรียกว่ามืดมากๆเลยครับ
ต้องเรียกว่าพี่น้องชาวใต้นี่น่ารักมากๆ และเป็นกันเองทุกๆคนนะครับ ให้การแนะนำ ทีมพวกเราอย่างดีเลยครับ ต้องชื่นชมจริงๆครับ คนภูเก็ตน่ารักมากๆ ส่วนคลิปนี้ที่ ทุกคนกำลังชมอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการทำงานของพวกเราแล้วนะครับ โอ้โห ต้องเรียกว่าประทับใจสุดๆ แล้วก็น่ามาจริงๆครับ
อย่างไรบ้างครับมาที่เกาะ
โอ้รู้สึกว่าภารกิจวันที่สามนี่หนักนะวันนี้วันนี้หนัก
โอเค
ก็เต็มที่เลย
พี่ใหญ่รู้สึกอย่างไรบ้างครับพี่มาที่นี่
ก็รู้สึกเหมือนมาเที่ยวครับ
เอาเนี้ยนะเนี้ยนะรู้สึกไงบ้าง
แต่ว่าได้ทำงานครับผม
เฮ้ย รู้สึกอย่างไรบ้างครับพี่
โอเคสนุกดี
นี่
ผมมามีทริปสนุกผมมามีทริป channel คุณหลายหลาย
จัดไปเลยครับจัดไป นี่ครับ นี่ครับเป็น กลุ่มพวกเรานะครับทีมงาน นะ
ตามมาคนละหม้อเลย
พี่แทนทำไมพี่
กันนี้นะ
กินอาหารนะ
อาหารอะไรพี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้าว ก็อาหารว่างไง ก็อาหารว่างไง
อ๋ออาหารว่าง
ถูกต้อง
โอ้สงสัยจะหิวจริงๆเมื่อไหร่พี่เนี่ยไปแล้ว
พาเพื่อนเซ็ง
คำโบราณกล่าวไว้ว่า อยู่ก็ให้เขารัก จากไปก็ให้คิดถึง ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวใต้มากครับ ดูแลพวกเราอย่างดี คนใต้นี่น่ารักจริงๆครับ ต้องเรียกว่ามาครั้งนี้นี่ ชื่นใจจริงๆครับ ถึงนั่ง สิบสี่ ชั่วโมง พวกเราก็ยอมครับ และกลับไปแล้ว พวกเราก็จะกลับไปบอกลูกบอกหลาน ให้มาเที่ยวภาคใต้ภูเก็ตนะครับ ว่าภูเก็ต เป็นเมืองที่ไม่น่ากลัวอย่างที่คนคิดกัน ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำเสนอในการเดินทางมาที่เกาะใหญ่แห่งนี้ โดยใช้เวลา สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็เป็นความประทับใจที่เราได้รับจากพี่น้องชาวใต้ รู้สึกชื่นใจมากๆครับ อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ สวัสดีครับ